หน่อย
โอเค อะไรนะ
สวัสดีนะครับสมคิดสวัสดีนะครับประโยนแม่หนิงอยากเห็นเวทีนำดิ
ให้ซื้อคนละสองอย่างเลยอย่างเดียวยังปวดหัวไม่พอให้ซื้อสองอย่างเลย พอไหมคะ
ว่าแม่หนิงว่ามาเนาะ
โอเค อ่ะ ต้าวหยองก่อนเลยค่ะ
ขับรถยาริสครับไปซื้อน้ำหอม TRB ต้าวหยองครับแล้วก็ไปกินตำเลยที่ขอนแก่นครับ
เออเอาละ
ขับรถยาริสไปซื้อน้ำหอม TRB ต้าวหยอง ไปกินตำเลยขอนแก่น
ค่ะ อ่า
ไปซื้อทุเรียน ไปซื้อเงาะ
เออ
ครับขับรถยาริสไปซื้อน้ำหอม TRB ของ ต้าวหยองครับ
ค่ะ
แล้วก็ขับรถไป กินตำเลย ขับรถไป
เออเร็ว เร็ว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 จะหมดเวลาแล้ว เร็ว
ทุเรียน กับเงาะครับ
เออ
แล้วก็ขับรถไปซื้อพิซซ่าหน้าฮาวายเอียน
เออ
และ ไปซื้อไก่ย่างวิเชียรบุรีครับ
เนี่ย
พี่เขากินไม่ธรรมดาจริง
ขับรถไปซื้อน้ำหอม TRB ต้าวหยองแล้วก็ไปกินตำเลยไปกินทุเรียนกินเงาะแล้วก็ไป กินพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนแล้วก็ไปกิน ไก่ย่างที่ ไก่ย่างวิเชียร
โอเคโอเค และของเราค่ะสองอย่าง
ไป ซื้อ มีหลายอย่างมากเลยคิดไม่ออก
เลือกอีกได้ไหมเราเป็นพี่นะ
เออ มันเยอะเหลือเกิน
ไป กินหมูกระทะกับชาบู
อ่า โอเค อ่ะค่ะ
ขับยาริสไปซื้อน้ำหอม TRB ต้าวหยองไปกินตำเลย
จ้ะ อืม
ไปซื้อเงาะทุเรียน
อ่า
พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนไก่ย่างวิเชียรบุรี
จ้ะ
หมูกระทะชาบู
เออ
แล้วก็
สวัสดีครับโดม
ตอนนี้เริ่มคิดไม่ออกตัวเองละ
ซื้อกระเป๋ากับรองเท้า
เร็ว เออโอเค ดูท่าทีเขาไม่ธรรมดา
ขับรถโตโยต้ายาริสไปซื้อน้ำหอม TRB ของ ต้าวหยองครับแล้วก็ไปตำเลยครับทุเรียนเงาะครับพิซซ่าฮาวายเอียนพร้อมไก่ย่างวิเชียรบุรีครับ
จ้ะ
แล้วก็
เร็ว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 เอาแล้วเอาเร็วเร็ว เร็ว ซื้ออะไรซื้ออะไรซื้ออะไรเร็วเลย
หมูกระทะชาบูครับ
โอ้ย
หมูกระทะชาบูนะครับ
อ่า
ไม่ได้บอกนะราคา
แล้วก็ไปซื้อกระเป๋ารองเท้าครับ
อ่า
หลังจากนั้นครับก็ไปซื้อ
เอาละเอาละ
สร้อยคอทองคำหนัก3 บาทครับ
ค่ะโอ้
พร้อมด้วย
เออ
นาฬิกาข้อมือโรเล็กครับ
โอ้โห คนรวยเชิญเลยค่ะ
ขับรถไปซื้อน้ำหอมแล้วก็ ไปกินตำเลยนะครับ
ค่ะ
ทุเรียนเงาะ
อืม
พิซซ่าหน้าฮ ฮาวายเอียนแล้วก็ไก่ย่างวิเชียรครับผมก็จะไปกินหมูกระทะกับชาบู
จ้ะ
อันนี้รองเท้ากระเป๋า
อ่า
แล้วก็ อันนี้ก็จะไป ซื้อสร้อยคอทองคำหนัก3 บาทแล้วก็นาฬิกาโรเล็กซ์
เออ เออ และของเราล่ะ อย่ายอมแพ้ค่ะของเราต้องเลิศ เออ
กระเป๋าหลุยส์วิตตอง
อ่าไฮโซ
แล้วก็ กุชชี่แค่นี้แหละ
อ่าโอเค มา คุณพี่บอกอู้จะซื้ออะไรกันเยอะแยะ
ไปซื้อน้ำหอม CRV ต้าวหยอง
ค่ะ
ไปกินตำเลย
อ่า
ซื้อทุเรียนเงาะ
จ้า
พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนไก่ย่างวิเชียรบุรี
จ้า เออ
หมูกระทะชาบู
เออ
รองเท้ากระเป๋า
เออ
สร้อยคอทองคำหนัก3 บาท
เออ
นาฬิกาโรเล็ก
เออ
หลุยส์วิตตองแล้วก็กุชชี่
โอ้โหได้
แล้วก็
เออ
ไป ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา
เออ
แถวไปกินจิ้มจุ่มแถวสะพานพระราม 8
เออ ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วไปกินจิ้มจุ่มมันจะค่อนข้างแปลกกันนิดนึงแต่ไปด้วยกันได้ คนต่อมาค่ะคุณพี่
ขับรถไปซื้อน้ำหอมต้าวหยอง TRV ครับแล้วก็
ค่ะ เอา อะไรอะไรเร็วเร็วจับเวลาแล้วนะอะไร
เงาะตำเลยครับ
เออทุเรียน
แล้วก็ทุเรียนครับแล้วก็พิซซ่าฮาวายเอียนกับไก่ย่างวิเชียรบุรีครับ
อืม โอ้ยใช่งอคุณพี่ งอกับทุเรียนมะม่วงเหรอเอา โอเคได้ได้เอาต่อต่อ
พิซซ่าหน้าฮาวายเอียนกับไก่ย่างวิเชียรบุรี
โอเค
แล้วก็ไปซื้อ กุชชี่
อะไร
หลุยส์วิตตองครับ
โอ้ยช้าใช่ไหมหมดเวลา อ๋อเราหมดแล้วค่ะโอ้ยโอเคปรบมือ อ่ารับของที่ระลึกเลยค่ะโอเค ในที่สุดเราก็ได้ผู้ชนะแล้วเดี๋ยว เอาให้ทั้งคู่เลยโอเค พี่เขาบอกเราไม่แข่งกันจนถึงรอบสุดท้าย อ่ะเดี๋ยวเชิญตรงกลางเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวมอบพร้อมกันเลยนะคะ สุดยอด โอ้โห นึกว่าจะเล่นกันถึงสักทุ่มหนึ่ง โอ้โห ก็คือ โอเค ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านด้านหน้าเลยค่ะ เชิญด้านหน้าค่ะคุณต้าวหยอง คุณท็อปเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเกมงานโตโยต้าวันนี้เล่าความรู้สึกหน่อยค่ะเป็นเกมที่เป็นยังไงบ้างคะในความรู้สึกของเรา
ก็คือ ปกติก็เห็นพี่ๆเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกมอะไร
เราก็ไป
ได้จ้า
ความจำสั้นนะแต่ว่าพอไปลองดูฟังแล้ว จริงๆเพราะว่า
เอาได้เลย
เห็นหน้าเธออะไรเขาก็แบบเขาเป็นความฝันของคนเดียวเลยเขาก็เลยมา
ไม่เป็นไร
เนี่ยเราตั้งใจมากเลยเก่งมาก คุณท็อปนะคะจริงๆคุณจำได้แต่คุณออกข้อให้นะคะ
อันนี้คือไม่จริงนะจำไม่ได้ ตอนแรกเล่นเล่นแรกสนุกมากเลยครับพอเล่นไปเล่นมาเซ็งๆเพื่อน
เอาโอเคถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะคะแต่ว่าสุดท้ายค่ะเดี๋ยวเรายังมีการแจกลายเซ็นนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญทั้งสองท่านที่เก้าอี้ด้านหลังเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวจะให้ทั้งสองท่านนะคะเซ็นสำหรับใครที่เป็น30ท่านแรกที่มาลงทะเบียนนะคะก็จะมีกระเป๋าเนาะโอเค อ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ อ่ะ ระหว่างนี้นะคะใครมีกระเป๋าเดี๋ยว หาที่ด้านข้างเลยค่ะต่อคิวขึ้นมาได้เลยนะคะ มาเลยจ้ะ เซ็นกระเป๋าแบบ exclusive เลิศมากๆเขาบอกน่ากินนะบอกเลยค่ะเชื่อว่าเกมนี้ค่อนข้างเครียด เติมน้ำกันสักหน่อย มาเลย เซ็นเลยค่ะใครอยากถ่ายรูปฝั่งนี้ได้นะคะ โหวันนี้น่ารักมากๆเลย นะคะร้องเพลงก็เพราะ entertain ก็เก่งความจำยังดีอีกต่างหาก วันนี้นะคะกับงาน Talk of the Town ค่ะรถสุดท็อปกับวิวระดับท็อปแล้วยังมีศิลปินระดับเทพอยู่กับเราด้วย ใครๆก็เป็นแฟนคลับนะคะระเบียบวาทะศิลป์ นี่คือแฟนคลับและเชิญต่อได้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาให้กำลังใจลูกๆนะครับผม
โอ้โห นี่เป็นแบบใกล้ชิดเลยนะคะ
อย่าลืมนะครับงานอีเวนต์ของเราเดือนนี้ก็จะมีวันที่
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว
31 ที่เซ็นทรัลนครราชสีมา
นี่
เป็นงานของไทยรัฐมันนี่นะครับผม
คุณแม่นี่แดกด้านหน้าเวทีด้วย
ก็วันที่ 31 ก็
สนุกไหมคุณแม่สนุกเนาะ โอ้
วันที
หนักหนักได้เรียนมากเลยค่ะเอาเลยค่ะโอเค
่ 31 ก็จะเป็นของเต้าพี่นะครับ ซึ่งเป็นงานเดียวกันนะครับ งานเขาจัด งานเขาจัด 31 กับวันที่ 1 2 วันเสาร์ที่ 2 วันนะครับผมวันที่31ก็จะเป็นเต้าพี่ วันที่ 1 ก็จะเป็นเต้าน้องนะครับ ใครอยู่ใกล้อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยว เวลา กำหนดการต่างๆเดี๋ยวพ่อจะ โพสต์ ให้ลูกโพสต์ทางหน้าเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากไปให้กำลังใจลูกๆด้วยนะครับสำหรับคนที่อยู่ใกล้นะครับและใครที่อยู่ใกล้สถานที่ที่ทีมงานระเบียบจะไปทำการแสดงตั้งแต่วันที่ 20 เป็นต้นไปนะครับ 20 นี้ก็คือพี่น้องก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าอยู่ที่โรบินสันนะครับสระบุรีนะครับอย่าลืมไปนะครับใครที่ซื้อน้ำหอม ต้าวหยองแล้วก็นำไปเป็นส่วนลดค่าบัตร50 บาทนะครับผมวันนี้ครูเป้ยืนยันมาแล้วนะครับว่า ยังจัดเหมือนเดิมนะครับยังจัดเหมือนเดิมแล้วก็ยังมีโปรเหมือนเดิมใครซื้อน้ำหอมน้องวันนั้นนะครับใครซื้อน้ำหอมต้าวหยองวันนั้นก็จะ
โอ้โห ปกตินี้การแสดงใกล้ศิลปินนะคะ
เอาไปเป็นส่วนลดของ ค่าบัตรได้
จะต้องแบบว่าใจก็แย่งซื้อบัตรรางวัลนะคะวันนี้โตโยต้าค่ะแบบใกล้ชิดเลย
50 บาทนะครับผม
อย่าลืมนะคะวันนี้เนี่ยขอบคุณค่ะมีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะสำหรับดิวนะคะระดับท็อปนะคะไม่ว่าจะเป็นดิวที่หนึ่งค่ะส่วนลดนะคะเงินดาวน์ 10,000 บาทหรือจะเลือกเป็นลดดอกเบี้ย 0.5% ก็ได้ แล้วก็ ยังมีนะคะเรื่องของนะคะดิวจาก โตโยต้าเลสซิ่งด้วยนะคะ เอ้ย ขอบพระคุณค่ะ เน่ เลิศมากมาก ค่ะขอบพระคุณค่ะ เย็นนี้จะไปกินอะไรต่อไหมคะ พี่บอกเย็นนี้ ฉันต้องละเมอแน่เลย เออ โอเค เชิญเลยค่ะ นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะวันนี้เนี่ยใครที่อยากจะจับจองรถในงานนะคะก็ยังติดต่อได้ที่ที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยนะคะคุณมั่นใจเนาะกับศูนย์บริการที่ใหญ่แล้วก็ครบวงจรแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะวันนี้สำหรับคิวที่2ของเราค่ะทางเลือกกับการผ่อนนะคะยาริส ยาริสเอทีเนี่ยผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทสำหรับ 12 งวดแรกนะคะดาว 25% 84 งวดหรือว่าจะเป็นนะคะคิวที่2นะคะทางเลือกที่2ของเราก็คือผ่อนเริ่มต้น 3,000 กว่าบาทนะคะมีประกันภัยนะคะชั้น 1 PHYP นะคะสำหรับนะคะดาวนะคะ12สำหรับ 12 งวดแรกดาว 25% 84 งวดด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตทั้งสองท่านบนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้มีผลงานอะไรให้เราติดตามกันบ้างคะเชิญเลยค่ะคุณท็อปก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณโตโยต้าชิณณ์ นนท์สาขาอุดรธานีครับที่ให้ผมกับน้องได้มาร่วมกิจกรรมสนุกสนานวันนี้ครับแล้วก็ได้ร่วมเล่นเกมกับพวกพี่ๆแม่ๆสนุกมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามผลงานของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ซึ่งจะมีโอกาสได้มาทำการแสดงที่จังหวัดอุดรธานีบ่อยมากครับทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ฤดูกาลหน้ายังไงก็ใครที่อยู่ใกล้ก็สามารถซื้อรถยาริสแล้วก็ขับไปดูหมอลำที่อุดรธานีกันแบบม่วนๆได้นะครับ
อืม นี่เลิศมาก ได้ใจเลย เชิญต้าวหยองเลยค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับผมแล้วก็พี่ทุกคนเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณบริษัทนะครับผมชินนท์